ทีนี้ก็มาถึงคำว่า พุทธรัตนะ ธรรมดาก็หมายถึงพระพุทธเจ้าพุทธรัตนะคือพระพุทธเจ้า ในภาษาคนในภาษาธรรมก็หมายถึง คุณค่าอันประเสริฐที่ดับทุกข์ได้ที่มีอยู่ในพระพุทธเจ้า คุณค่าอันประเสริฐที่ใช้ดับทุกข์ได้นั่นเรียกว่า พุทธรัตนะถ้ามีอยู่ในพระเจ้าพระพุทธเจ้า พระธรรมรัตนะ ก็หมายถึงพระธรรมในภาษาคน แต่ในภาษาธรรมก็หมายถึงคุณค่าอันประเสริฐที่ดับทุกข์ได้ที่มีอยู่ในพระธรรม สังฆรัตนะ ก็คือพระสงฆ์ ในภาษาคนในภาษาธรรมก็คุณค่าประเสริฐที่ดับทุกข์ได้ที่มีอยู่ในพระสงฆ์ ในพระพุทธมีรัตนะในพระธรรมมีรัตนะในพระสงฆ์มีรัตนะคือคุณค่าที่ใช้ดับทุกข์ได้ ถ้าพูดภาษาง่ายๆภาษาคนก็เล็งถึงองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์ อย่างที่เราพูดกัน